BMW S พัน อาร์ อาร์ วิวัฒนาการจากปลาฉลามสู่ปลาทู ในปี สองพันแปด โลกได้รู้จักกับ BMW S พัน อาร์ อาร์ เป็นครั้งแรก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ลูกสูบขนาด แปดสิบ มิล ช่วงชัก สี่สิบเก้าจุดเจ็ด มิล อัตราส่วนกำลังอัด สิบสามต่อหนึ่ง ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสิบสอง นิวตันเมตร ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที น้ำหนักตัวรถไม่รวมของเหลว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิโลกรัม ทำความเร็วสูงสุด สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง S พัน อาร์ อาร์ ตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบสี่ จะมีรูปทรงและสเปคเหมือนกันเป๊ะๆ แต่ในปี สองพันสิบห้า BMW S พัน อาร์ อาร์ ได้รับการอัปเกรดด้วยไฟหน้าแบบใหม่ เครื่องยนต์ที่ให้พละกำลังสูงขึ้นมากกว่าโฉมก่อน โดยให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที น้ำหนักตัวรถไม่รวมของเหลวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า กิโลกรัม สเปคนี้จะอยู่ใน BMW S พัน อาร์ อาร์ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด และแล้วความเปลี่ยนแปลงก็มาถึงในปี สองพันสิบเก้า BMW ได้เปิดตัว All New BMW S พัน อาร์ อาร์ เรียกได้ว่า BMW ได้ยกเครื่อง S พัน อาร์ อาร์ ใหม่หมด เพราะมีเพียงแค่ขนาดลูกสูบและช่วงชักเท่านั้นที่ยังเหมือนเดิม นั่นก็คือลูกสูบขนาด แปดสิบ มิล ช่วงชักขนาด สี่สิบเก้าจุดเจ็ด มิล สิ่งที่ถูกอัปเกรดคือหน้าจอสี ที เอฟ ที หกจุดห้า นิ้ว ชุดแฟริ่งใหม่ทั้งหมด ชุดตัวถังแบบใหม่ ด้านเครื่องยนต์ ได้ระบบ shift cam และอัตราส่วนกำลังอัดที่เพิ่มขึ้นจาก สิบสามต่อหนึ่ง เป็น สิบสามจุดสาม ต่อหนึ่ง ทำให้แรงม้าจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า เพิ่มเป็น สองร้อยเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดจาก หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที เป็นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที และน้ำหนักตัวรถแบบรวมของเหลวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม BMW S พัน อาร์ อาร์ สเปคนี้จะอยู่ในรถปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง ในปี สองพันยี่สิบสาม BMW ได้อัปเกรดสเปคของ S พัน อาร์ อาร์ อีกครั้ง โดยมาพร้อมกับวาล์วไทเทเนียมจากโรงงานเหมือน เอ็ม พัน อาร์ อาร์ เครื่องยนต์ได้แรงม้าเพิ่มเป็น สองร้อยสิบ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที แต่น้ำหนักตัวรถแบบรวมของเหลวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมเหมือนเดิม จากปี สองพันเก้า นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าพัฒนาการของ BMW S พัน อาร์ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึงปัจจุบัน หากเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ